สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนู เป็นการดูดวงประจำเดือนมกราคม 2564 เดือนแรกของปีพุทธศักราชใหม่นี้นะคะ เราจะมาเช็คดวงชะตาของชาวลัคนาราศีธนูกันค่ะ ก็จะมาดูให้ล่วงหน้าเป็นประจำแบบนี้ทุกๆเดือนกันอยู่แล้วนะคะ ฝากไว้เลยสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีธนูและยังไม่ได้กดติดตาม ก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สมัยด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วนะว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีธนู ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีธนูนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมจนถึงวันที่ 15 มกราคมโดยประมาณนั่นเองค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูว่าในเดือนมกราคมนี้คุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ มีดาวพระพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวนะ ดาวพระพฤหัสได้ทำการโคจรยกย้ายเข้าราศีมังกร ตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกายน 2563 นะคะ เข้ามายังราศีมังกรคือมาอยู่ในเรือนการเงิน มาอยู่ในเรือนดีๆแบบนี้ แต่ตำแหน่งที่ดาวพระพฤหัสได้นั้นเป็นนิดค่ะ นิดนอหนูสระอีจอจานนั่นหมายความว่าต่ำต้อย หมายความว่าเล็กน้อย หมายความว่าด้อยค่านะคะ ยังไม่มีกำลังมากนั่นเองนะ แต่พอวันที่ 5 ธันวาคม ดาวเจ้าเรือนการเงินคือดาวพระเสาร์ได้โคจรกลับมายังบ้านยังเรือนของตัวเองค่ะ นั่นหมายความว่าดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน โคจรเข้าเรือนการเงินค่ะ ได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีและอยู่ในตำแหน่งนี้ยาวไปเลย 2 ปีกว่านะคะ ความเป็นเกษตราธิบดีของดาวเจ้าเรือนเนี่ยก็จะส่งผลให้ดาวพระพฤหัสที่มาอยู่ในเรือนการเงินก่อนหน้านี้ แปรสภาพนะคะจากความเป็นนิจจากความต่ำต้อยด้อยค่า ให้กลายมาเป็นมีพลังให้กลายเป็นเกษตราธิบดีเหมือนกับดาวพระเสาร์เลยค่ะ สมัยขออธิบายให้เห็นภาพกันชัดเจนแบบนี้นะทำให้ดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของชาวลัคนาราศีธนูมามีพลังมามีกำลังเพิ่มมากขึ้นในเรือนการเงินนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูในช่วงเดือนมกราคมนี้เป็นต้นไป จริงๆตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมยาวมาแล้วแหละ ชาวธนูจะมีความขยันหาเงินมากยิ่งขึ้น จะมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาทอง มีช่องทางทำเงินเพิ่มมากขึ้น มีการพัฒนาตัวเองให้เก่งมากขึ้น เพราะดาวพระพฤหัสเป็นดาวแห่งความรู้นะคะ เป็นดาวแห่งสติปัญญาด้วย เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูจะไม่ได้เก่งหาเงินอย่างเดียวค่ะ เก่งในด้านการเพิ่มทักษะให้กับตัวเอง เพิ่มความรู้ให้กับตัวเอง มีความสามารถใช้สติปัญญาได้มากขึ้นเช่นกันค่ะ การที่ดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์มาอยู่ด้วยกันในเรือนการเงินนี้ ต้องยอมรับเลยค่ะว่าจะทำให้เรือนการเงินของคุณ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนค่ะ เพราะดาวพระพฤหัสและดาวพระเสาร์เป็นดาวคู่เปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงินอย่างชัดเจน แต่การเปลี่ยนแปลงที่มันจะเกิดขึ้นนั้น จะเป็นผลดีให้กับเจ้าลัคนาแน่นอนค่ะ เพราะอะไรถึงบอกว่าเป็นผลดี เพราะตำแหน่งคือเกษตราธิบดี สุดท้ายแล้วจะมีความมั่นคง สุดท้ายแล้วจะยั่งยืน สุดท้ายแล้วการเงินของคุณจะขยับดีขึ้น จะเข้มแข็งมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูหลายๆคนนะคะบ่นนะไม่อยากทำอะไรแล้ว บางคนบ่นจนแบบไม่อยากจะตื่นมาเจอวันพรุ่งนี้เลย เพราะมันแย่อย่างนั้นเลยนะคะ หลายๆคนเครียดหลายๆคนเจอปัญหาหนักมากนะ แต่สมัยจะต้องบอกงี้ค่ะว่าตั้งแต่เดือนมกราคม 2564 ในปีนี้ยาวเป็นต้นไปเลยนะ เป็นปีที่คุณลุยได้ เป็นปีที่คุณเริ่มได้ เป็นปีที่คุณจะได้สร้างเนื้อสร้างตัว เป็นปีที่คุณจะได้เงิน เป็นกอบเป็นกำ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเดือนมกราคมนี้ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงที่ดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งนี้ มันจะมีช่วงที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ขอให้ชาวลัคนาราศีธนูมีกำลังใจ มีพลัง แล้วก็กลับมาลุยงานต่อให้เต็มที่ได้เลยนะคะ จะต้องบอกอย่างนี้เลยนะ เรามาดูที่ดาวเจ้าเรือนอริ ดาวเจ้าเรือนลาภะกันบ้าง นั่นก็คือดาวพระศุกร์ค่ะ ดาวพระศุกร์ควบ2ตำแหน่งนะ เป็นทั้งดาวเจ้าเรือนอริ และเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ในช่วงวันที่ 6 มกราคมเนี่ย ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรย้ายจากราศีพิจิกเข้าสู่ราศีธนู ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรและเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนั่นเองนะคะมหาจักรหมายความว่าสำเร็จค่ะ มหาจักรหมายความว่าพบเจอกับสิ่งดีค่ะ แต่ก่อนที่จะพบเจอกับสิ่งดีจะต้องต่อสู้ จะต้องเจอกับความลำบาก จะต้องเจอกับความเหนื่อยก่อน สุดท้ายแล้วคุณก็จะมีโชคมีลาภได้นั่นเองค่ะ และดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริอยู่แล้ว แน่นอนมันหลีกเลี่ยงปัญหาไม่ได้ หลีกเลี่ยงอุปสรรคไม่ได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูเป็นของคู่กันที่คุณจะต้องเจอเลยนะ ทำอะไรมันก็ยาก จะได้เงินมาก็ต้องเหนื่อยเป็นของคู่กันของชาวลัคนาราศีธนูเลย แต่ต้องบอกนะว่าสุดท้ายแล้วจะสำเร็จ สุดท้ายแล้วจะประสบพบเจอกับสิ่งที่ดีได้ นั่นเองค่ะอยากจะบอกเลยนะคะว่าดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยเช่นกันค่ะเพราะฉะนั้นโชคลาภสิ่งดีๆก็จะบังเกิดให้กับชาวลัคนาราศีธนูได้คุณไม่ต้องห่วงนะใครชอบในการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็สามารถลองได้ในเดือนนี้นะคะ พอวันที่30มกราคมปลายเดือนดาวพระศุกร์ก็มีการโคจรเข้าเรือนการเงินค่ะมาเจอกันกับดาวพระพฤหัสมาเจอกันกับดาวพระเสาร์ที่อยู่ก่อนหน้านี้อยู่แล้วนั่นหมายความว่าอะไรลาภะเข้ากระดุมพระความโชคดีต่างๆนานาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันจะชัดเจนมากขึ้นในช่วงปลายเดือนมกราคมค่ะ อาริเข้าการเงินหมายความว่าอะไรคุณสู้คุณลุยคุณแก้ปัญหาจนในที่สุดคุณได้เงินค่ะบางคนมีการวางบิลนะเป็นลักษณะงานของการวางบิล บางคนมีโปรเจกต์บางคนรอปิดจ็อบใหญ่ๆหลายรายการเลยก็มีเช่นเดียวกันนี่ค่ะแนวโน้มมันมาดีแล้วข่าวดีมันมาแล้วนะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะและในเดือนมกราคมนี้เนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวพระพุธนั่นเองได้โคจรเข้าเรือนกระดุมพระด้วยงานที่ทำกิจกรรมที่ทำกิจการงานหน้าร้านนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัทข้าราชการต่างๆนานาเจ้าของกิจการงานอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่จะเป็นตัวหนุนนำส่งเสริมให้คุณมีกินมีใช้เป็นตัวนำพามาซึ่งเงินทองค่ะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเพิ่มเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพิ่มเงินเดือนอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา ในเดือนมกราคมนี้เนี่ยสมัยจะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะมันเป็นจุดที่ดีจริงๆค่ะเนี่ยจากที่ดูดวงดาวมานะในเดือนมกราคมนี้ถือว่ามีดาวหลายดวงมากๆเลยค่ะนับไปทั้งหมดก็5ดวงด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์ดาวพระศุกร์ดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรมายังเรือนการเงินอย่างไรก็ตามนะคะในเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีธนูจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองตลอดทั้งเดือนเลยค่ะมีเรื่องราวมีหลายเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณที่คุณจะต้องคิดคุณจะต้องวิเคราะห์หรือคุณจะต้องลงมือทำหรือคุณจะต้องไปแก้ปัญหาต่างๆนานาอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการเงินในเดือนนี้ดูเหมือนจะวุ่นวายบ้างนะในบางช่วงบางตอนของเดือนมกราคมนะคะแต่สุดท้ายขอให้รู้ไว้เลยถ้าเราดูโดยภาพรวมๆถ้าเรามองโดยภาพกว้างๆเนี่ยดาวพระพฤหัสดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณโคจรมาในเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็โคจรกลับมายังเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนลาภะปลายเดือนก็โคจรเข้ามายังเรือนการเงิน ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนการงานก็โคจรเข้าเรือนการเงินมันจะไม่ดีได้อย่างไรคะชาวลัคนาราศีธนูสมัยถึงบอกว่าคนที่เคยบ่นนะในช่วงปีที่ผ่านมาเจอปัญหาหนักหนาสาหัสสากรรจ์นะคะปีนี้ลุยได้ปีนี้เริ่มได้อย่างชัดเจนค่ะแนวโน้มมันมาดีแล้วนะต้องเอาใจช่วยชาวลัคนาราศีธนูเลยนะคะประกอบกันกับดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของชาวลัคนาราศีธนู และตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมจริงๆตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคมแล้วนะคะดาวพระอังคารโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวเจ้าเรือนปุตตะเป็นเกษตราธิบดีนั่นหมายความว่าอะไรชาวธนูถ้าคุณจะริเริ่มต้นทำอะไรช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะมากๆเริ่มได้เลยลุยได้เลยแม้ว่าจะเจอกับอุปสรรคปัญหาแต่มันต้องเริ่มมันต้องลุยแล้วค่ะมันต้องเดินหน้ามันต้องลงทุนปุตตะหมายถึงริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ปุตตะหมายถึงบุตรบริวารปุตตะหมายถึงการลงทุนปุตตะหมายถึงการเรียนรู้เพิ่มเติมการต่อยอดนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีธนูถ้าคุณริเริ่มต้นทำอะไรในช่วงนี้นะคะคุณจะมีคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นบุตรบริวารคนรอบข้างใกล้ชิดตัวคุณคอยช่วยเหลือสนับสนุนคอยช่วยส่งเสริมผลักดันเกื้อหนุนคุณอย่างดีเขาเรียกว่าคนรอบข้างหวังดีกับตัวคุณค่ะไม่ค่อยเจอคนคดคนโกงไม่ค่อยเจอคนไม่หวังดีเข้ามานะในช่วงนี้นะจะเป็นช่วงจังหวะที่จะลงมือทำอะไรมีคนให้คำปรึกษามีกูรูมีผู้รู้มาคอยชี้แนะแนวทางเป็นอย่างดีค่ะนี่คือจุดดีมากๆสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะเนี่ยโคจรเป็นเกษตราธิบดีตั้งแต่ต้นปีแล้วก็โคจรเป็นจังหวะจากโคนยาวตลอดทั้งปีค่ะชาวลัคนาราศีธนูปีนี้เป็นปีแห่งการลงทุนเป็นปีแห่งการเริ่มต้นเป็นปีแห่งการลุยนะคะแล้วสุดท้ายจะเจอกับความสำเร็จความมั่งคั่งเพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณโคจรเข้าเรือนการเงินเป็นเกษตราธิบดียาวไปถึง2ปีกว่าค่ะเริ่มตอนนี้เลยมันจะดีมากๆเลยนะจังหวะเปิดดวงเปิดฟ้าเปิดมากๆเลยค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูขออวยพรอวยชัยให้ชาวธนูทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงกันทั่วหน้านะคะและสำหรับต้นเดือนแบบนี้ต้นปีแบบนี้อยากจะให้ทำบุญทำทานค่ะเสริมความเป็นสิริมงคลนะคะเสริมบุญเสริมกุศลบุญกุศลเหล่านี้จะช่วยหนุนนำดวงชะตาของคุณให้ไปสู่จุดที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ